Hello everybody ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mister James Online กันนะครับ วันนี้เราจะพามาดูลูกเป็ดนะครับ ที่เพิ่งซื้อมาใหม่นะครับ ไปเลย let's go ครับ ซื้อมาสิบตัว ลูกเป็ดน้อย เห็นป่ะครับ เห็นป่ะครับ รุ่นก่อนโตหมดแล้วนะครับ มันตื่นมันตื่นครับ หัวอาหารหนึ่งกิโล ซื้อทุกวัน ตอนนี้ก็เริ่มโตแล้วนะครับ โอเค คลิปใหม่เจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ